ครับ ก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ผู้สู่คนครับ ผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็สิมาเผาถ่านครับพี่น้อง เผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตรเนาะ เผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตรครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งรายละเอียดของถังก่อนเนาะ เพราะว่ามี FC ของบ่าวเชียงคานมาคอมเมนต์ว่า ถังเฮ็ดจั่งใดแหน่ เจาะจั่งใดแหน่ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งรายละเอียดของถังก่อนเนาะครับพี่น้อง ปีนี้เป็นคลิปแรกครับพี่น้อง คลิปแรกเนาะ ต้นปี ครับพี่น้องเฮาเนาะ ถัง 200 ลิตร เพิ่นก็เจาะที่ฝาครับพี่น้อง เจาะที่ฝาศูนย์กลางของถังเนาะ เจาะประมาณนี้ครับพี่น้อง เจาะประมาณส่ำแขนเนาะครับพี่น้อง ศูนย์กลางของฝาเนาะ ศูนย์กลางของฝาครับพี่น้อง เพิ่นเจาะไว้เรียบร้อยครับ ก็สิมีแนวล็อกแบบนี้ครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้อากาศมันเข้าตอนเฮาปิดเนาะ เดี๋ยวผมสิล้มถังให้เบิ่งข้างดากครับพี่น้อง ของเจาะข้างดากถังเนาะ เดี๋ยวสิล้มถังให้เบิ่งครับพี่น้องครับ ทางนี้ก็เป็นดากถังครับพี่น้อง เป็นดากถังเนาะ เพิ่นก็สิเจาะเป็นรูเป็นรูไว้ครับพี่น้อง เจาะเป็นรูเป็นรูไว้เนาะ ดากถังที่เฮาตั้งลงดินครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเองยังบ่ทันได้ขุดบริเวณที่สิไปจูดเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสิได้เบิ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สิบอกการเจาะถังก่อนเนาะ เพื่อที่เจาะทางดากแบบนี้ครับพี่น้อง เป็นรูไว้ เพื่อเฮาจูดไฟแล้วไฟมันก็สิขึ้นไปตามรูนะครับพี่น้อง ไปไหม้ไม้อยู่ทางในเนาะ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ผมเองบ่าวเชียงคานก็สิมาเผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตรเนาะ ก็เลยให้เบิ่งรายละเอียดของถังก่อนครับพี่น้องครับ ก็เป็นไม้ยูคาครับ ปีนี้ผมเผาไม้ยูคาเนาะ การตัดของผมก็สิตัดเป็นท่อนขนาดนี้ครับพี่น้อง ถังหนึ่งก็ใส่ได้สองท่อนพอดี เพื่อสิได้มีช่องลมเนาะ เฮาใส่ยาวสุดเลย สุดถังเลย ช่องลมมันระบายบ่ค่อยดีครับพี่น้อง เฮาก็ต้องให้มันมีช่องลมนำจักหน่อยเนาะ เพื่อถ่านมันจะได้งามครับพี่น้อง นี่ไม้เฮาก็ตัดขนาดนี้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเองก็จะไปเบิ่งท่อนใหญ่ก่อนเนาะ ว่าเผาได้บ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งท่อนใหญ่ครับพี่น้อง ไม้รุ่นนี้ก็เผาได้เด้อครับพี่น้อง ถัง 200 ลิตรก็เผาได้ครับพี่น้อง นี่รุ่นนี้เฮาบ่ต้องผ่าดอกครับพี่น้อง เฮาก็ใส่เลยครับ ใส่แล้วก็เผาได้เลยครับ นี่รุ่นนี้ก็เผาได้ครับ นี่เป็นไม้ป่าครับพี่น้อง เป็นไม้ป่าเนาะ เฮาต้องตัดไม้ไว้มันแห้งจักหน่อยครับพี่น้อง แห้งหมาดๆเติบแล้วค่อยพี่น้องเฮาค่อยเผาเนาะ ยางจึงบ่ออกหลายครับ เอา เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งขั้นตอนการขุดเนาะ ครับพี่น้อง นี่ให้เบิ่งการตัดไม้ เฮาต้องตัดท่อนขนาดนี้เนาะ ยกง่ายใส่ถังง่ายครับพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งวิธีการขุดครับพี่น้องครับ บริเวณที่ผมสิขุดเนาะพี่น้อง บ่ทันได้มีหยังก็สิขุดตรงนี้เลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ขุดหลุมเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผมก็ขุดยาวๆไปทางหน้าครับพี่น้อง ยาวไปทางหน้า ส่วนหลุมก็เป็นวงกลมครับพี่น้อง ผมก็จะเอาอิฐบล็อกเศษๆมาวางเพื่อฮองถังครับพี่น้อง บางคนมันก็บ่ฮองเนาะ ส่วนผมฮองไว้เพราะว่าบริเวณนี้มันเป็นดินทรายครับพี่น้อง เป็นดินทราย เวลาเจอความร้อนความหยังมันสิพังเนาะ มันสิพัง ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยเอาอิฐบล็อกมาวางอ้อมไว้ครับพี่น้องครับ เพื่อฮองดากถังไว้เนาะ อ่ะครับพี่น้อง กินลักษณะขุดหลุมมันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง ขุดหลุมเผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตรเนาะ ผมเอาถังลงตั้งเรียบร้อยครับพี่น้อง ตั้งถังไว้เรียบร้อยเนาะ หลังจากขุดหลุมเรียบร้อย ตั้งถังให้เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง การตั้งถัง 200 ลิตรเนาะ เอาขุดพอประมาณก็ได้ครับพี่น้อง บ่ต้องเลิกคือผมเด้อ ก็ได้ ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นดินทราย ผมเองเลยเอาลงเลิกแน่ครับพี่น้อง เพราะว่าดินทรายมันจะพังเนาะ หันดินแบบแข็งแน่จังหน่อย เฮาก็ขุดธรรมดาเลยครับพี่น้อง เฮาก็วางถังได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมเองก็สิไปเบิ่งขั้นตอนการใส่ไม้เนาะ ครับพี่น้อง ตัวนี้ขั้นตอนการเฮ็ดหลุม ขุดหลุมครับพี่น้อง รายละเอียดต่างๆเนาะ ของการใส่ไม้เนาะ ผมเองก็ใส่แบบตั้งครับพี่น้อง ตั้งให้เต็มถังแบบนี้เลยครับ นี่ตั้งรอบแรกครับพี่น้อง ปกติผมสิเอาแกบมาโห้ยครับพี่น้อง มื้อนี้ไปหาแกบบ่ได้เนาะ ไปโรงสีใดก็บ่มีแกบครับพี่น้อง บ่มีแกบก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาก็เผาได้คือกัน ครับพี่น้อง วิธีการใส่เนาะ นี่เบิ่งวิธีการใส่เด้อ ใส่แบบตั้งก็ได้ครับ หรือนอนแล้วแต่ถนัดครับพี่น้อง แต่แบบตั้งนี่ผมลองมันสิดีกว่าแบบนอนเนาะ เพราะว่าแบบตั้งมันระบายดีกว่าครับ มันบ่อับ มันสิร่วงดี แล้วก็สิเป็นถ่านงามครับพี่น้อง วิธีการใส่เนาะ นี่ก็ใส่ไม้เรียบร้อยครับพี่น้อง เตรียมสิเผาแล้วเนาะ ใส่ไม้ไว้เรียบร้อยครับ ก็ใส่ขนาดนี้แหละครับพี่น้อง พอปิดฝาได้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนตอนจูดครับพี่น้อง อีกเทื่อนึง ถือว่าใส่ไม้เรียบร้อย เราก็สิจูดครับพี่น้อง เบิ่งวิธีการจูดขั้นตอนต่อไปเนาะ จูดแล้วครับพี่น้อง เราก็จูดข้างล่างเนาะ จูดข้างล่างที่เฮาเฮ็ดฮูไว้ครับพี่น้อง จูดแล้วครับ ตอนนี้เริ่มจูดแล้วครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างเทิงเนาะ ผมเองยังบ่ทันได้ปิดฝาเด้อพี่น้อง ผมให้มันไหม้ก่อนค่อยปิดฝาเนาะ ให้จงเปิดฝาไว้เลยครับพี่น้อง เปิดฝาไว้เลย ตอนนี้ยังบ่ทันได้ปิดฝาพี่น้อง ให้มันไหม้ก่อนยังค่อยปิดฝาเนาะ เฮาคำนวณเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เวลาผมปิดฝาผมก็สิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ตอนนี้ให้เบิ่งขั้นตอนการจูด ตอนนี้จูดเรียบร้อยครับ จูดข้างล่างเนาะ จูดข้างล่างครับพี่น้อง เบิ่งเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม สังเกตเบิ่งควันครับพี่น้อง ควันเริ่มขาวเริ่มดันขึ้น แสดงว่าเริ่มไหม้แล้วครับพี่น้อง เริ่มไหม้แล้ว ให้มันไหม้กว่านี้ผมก็สิปิดฝาครับ เริ่มไหม้แล้ว เพราะมันดันควันขาวขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ไหม้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมเองสิปิดฝาเนาะ ไหม้แล้วครับ ควันสีขาวดันออกมาแล้ว ไหม้เรียบร้อยครับพี่น้อง ปิดฝาแล้วครับพี่น้อง ปิดฝาแล้ว ปิดฝาแล้วเนาะ ไหม้แล้วเราก็ปิดฝาแบบนี้ครับพี่น้องครับ ถือว่าตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วครับพี่น้อง เผาติดเรียบร้อยครับ รอแต่ว่าให้ควันมันหมดเนาะ ควันหมดเราก็มาปิดอีกเทื่อนึงครับ ไหม้หมดก่อนเนาะ คันไหม้หมดควันมันก็สิหมดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ไหม้หมดแล้วพี่น้อง ไหม้หมดแล้วเนาะ ผมเองก็สิทำการปิดครับพี่น้อง ตอนนี้ไหม้หมดเรียบร้อย เดี๋ยวสิปิดเนาะ ตอนนี้ก็เอาดินปิดเรียบร้อยครับพี่น้อง วิธีการปิดเนาะ มันก็สิปิดแบบนี้แหละครับพี่น้อง เราก็ใส่ดินกลบอ้อมๆครับพี่น้อง ปิดฮูข้างหน้าครับ เพื่อบ่ให้อากาศมันเข้าเนาะ ปิดฮูข้างหน้าแล้วก็ใส่ดินอ้อมๆ แล้วเราก็เอาดินที่เราขุดออกผงๆนะครับพี่น้อง วางข้างเทิงเลยครับ แล้วก็มันสิเย็น เราจะค่อยมาควัดครับพี่น้อง เราค่อยมาเปิดถังเนาะ ให้มันเย็นก่อน ก็ราวๆมื้อหนึ่งครับ มันสิเซาเย็นครับพี่น้อง การเผาเราก็เผามื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งครับพี่น้อง รวมไปเสร็จก็คือสิอยู่ราว 3 มื้อครับพี่น้อง เบ็ดเสร็จ 3 มื้อเราจึงได้ถ่านเนาะ ถังหนึ่งเนี่ยก็อยู่ราวๆปุ๋ยกว่าเกือบฮอด 2 ปุ๋ยครับพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ ต่อถัง เดี๋ยวแต่เราใส่ไม้เนาะ ใส่ไม้หลายแน่นก็ได้หลายครับพี่น้อง ถ้าใส่ไม้น้อยก็อยู่ราวๆถุงปุ๋ยกว่าครับ ใส่ไม้สีรวมๆแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ก็วิธีการปิดครับพี่น้อง วิธีการปิดเนาะ บ่าวเชียงคานก็เปิดถ่านแล้วครับพี่น้อง เปิดแล้วเนาะ ครับ มันก็ไหม้เป็นลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง การเผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตรครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเองก็เปิดเรียบร้อยเนาะ มันก็สิไหม้แบบนี้แหละครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานหน่อยเด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม ผมเองบ่าวเชียงคานขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเข้ามาชมบ่าวเชียงคานเนาะ วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปวิธีการเผาถ่านถัง 200 ลิตรให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผม ผมเองขอสวัสดีเนาะ ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ